Mechanic Home Mechanic Home Yeah. จะร้านอาหาร open view หรือคาเฟ่สุดชิคใจสว่ายน้ำหรือดาดฟ้าที่อยากเปลี่ยนลุคใหม่ แดดจะร้อนฝนจะมาก็ไม่ต้องกังวลไปไกลๆ เราเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาให้กลายเป็นพื้นที่พิเศษ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง มาตรฐานระดับสากลลาน ดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรักบ้าน Mechanic Home เด็ดไปความสุขได้ตามใจทำหลังคาเลื่อนผ้าใบโพลีคาร์บอเนตที่เหนือกว่า นวัตกรรมล้ำค่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้บ้านคุณแข็งแรงทนทานมั่นใจ เรามีทีมมาวิทอุลตราพร้อมเซ็นแบบให้คุณนาช่างผู้ชำนาญการและระบบขับเคลื่อนที่รับประกัน งานติดตั้งที่ประณีตเพราะเราคือมืออาชีพตัวจริง Mechanic Home
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 0887043108 คุณฉาน Line ID มิสเตอร์กิมฉาน